ดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีมีน ท่านที่เกิดลัคนาราศีมีน ดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีมีนประจำเดือนมิถุนายน ชาวราศีมีนจะมีโชคมีชัย ประสบความสำเร็จสมปรารถนา เป็นจังหวะที่ดีตามจินตนา จิตปรารถนาเรื่องใดประสบความสำเร็จดังประสงค์ฟันธง
โหราศาสตร์ไทย ศาสตร์แห่งการพยากรณ์ที่จะทำให้เราเข้าใจอดีต มองเห็นปัจจุบัน รู้เท่าทันอนาคต ความรู้นี้กำลังจะถูกส่งต่อโดยหนึ่งในสุดยอดโหราจารย์ของไทย อาจารย์ลักษณ์โหราธิบดี ถ่ายทอดด้วยตัวเองแบบเข้มข้น ผ่านการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านการเรียนทั้งหมด 16 ครั้ง เต็มอิ่มครั้งละ 4 ชั่วโมง พร้อมเข้ากลุ่มติวเข้มกับศิษย์เอกโหรฟันธงอีก 15 ครั้ง และได้รับตำราโหราศาสตร์อีกถึง 7 เล่ม ทั้งหมดนี้คุณจะได้รับในราคาเพียง 6,999 บาท ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.thefuntong.com หรือ Line @funtong.com
ด้วยอาทิตย์จรเข้าเป็นมุมโชคได้โฉลกเป็นราชาโชคมหาสมัย สัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีเป็นมงคลชัยได้พระฤหัสบดีสี่ทรงศักดิ์เป็นปฐมเกณฑ์ด้วยสดีเป็นดาวเจ้าเรือนตนและกรรมะแสดงผลในหลายสถานสรุปรวมดวงดีเบิกบานในเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีมีดวงดี วิชาโหราศาสตร์โบราณหลายพันปีเรียกว่าเป็นวิชาโชติยศาสตร์คือความสว่างของดวงดาวโชติยะโชติแปลว่าความสว่างราศีมีนเป็นราศีที่ลึกลับซับซ้อนแปลกแตกต่างเป็นราศีพิเศษเป็นราศีที่มีคุณวิเศษมีกรรมวิเศษมีโชควิเศษอยู่ในตนแบบแปลกๆไม่เหมือนใครคนที่เกิดในราศีมีนราศีกันราศีพิจิกเหมือนมนุษย์ต่างดาวเวียนมาเกิดเหมือนคนสองภพเหมือนคนสองวิญญาณเหมือนคนมีอะไรที่แปลกคิดไม่เหมือนใครเหมือนคนที่มีมิติช่องทางในความคิดและจินตนาเป็นคนที่แปลกเป็นคนที่มีความคิดลุ่มลึกอยู่ในจินตนาการตนเป็นที่คนมองในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นคิดในสิ่งที่อื่นไม่ได้คิดเป็นคนที่มีความเหมือนอาภัพในบางประการเกิดมาพ่อกับแม่ไม่แยกทางก็ตายจากมักจะอยู่กับปู่ตาย่ายายต่อให้รักมากแค่ไหนวันหนึ่งก็ต้องจากและจากไปแบบแปลกๆเช่นตายปุบปับพ่อหัวใจวายตายแม่หายไปมันหลากหลายนะอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ก็เหมือนร้อนรุ่มในดวงจิตเป็นคนไม่มีความสะดวกสบายในทุกสถานเป็นไหมคุณตอบมาที่พูดเนี่ยมีนเป็นไงฟังแล้วตอบมาหน่อยบางคนต้องหนีไปบวชเป็นเณรตั้งแต่เด็กๆแล้วห่างจากพ่อแม่ไป เป็นคนมีวิถีที่ยากแก่การอธิบายราศีมีนคือโลโก้เป็นปลาสองตัวว่ายสวนทางกันจึงเหมือนกับบุคคลมีสองชีวิตสองวิญญาณแตกต่างสุดขั้วเงียบสงบราบเรียบนุ่มนวลอ่อนน้อมนะลุกและลุยถึกและเถื่อนเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีมีนจะมีความประหลาดอย่างหนึ่งคือชอบรองเท้าเห็นรองเท้าแล้วต้องซื้อเอาไว้ยังไม่ได้ใส่ก็ซื้อเอาไว้เพราะกูชอบบางทีราศีมีนก็รู้สึกแบบเกิดมาอาภัพหนักหนามีความรักแล้วไม่สมหวังดังจินตนาต้องลาจากล้างจากกันไปแล้วคนที่เกิดในราศีมีนนะมีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีแล้วที่ไอ้พวกโหรกระทิ่วมันบอกว่าดาวเสาร์มาทับลักษณ์จะวิบัติเนี่ยเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเสาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเสาชัยเป็นมงคลโชคต้องโฉลกอยู่4ราศี เสาพฤษภเสากันเสาพิจิกเสามีนเป็นเสาชัยเป็นความรู้ในครูโหรมาแต่เก่าก่อนถ้าหากดาวเสาร์จรเป็นมงคลถึงดวงชะตาไม่เป็นกาลีจรเสาเดิมเป็นดาวเจ้าเรือนรายดูเลข7อยู่ในราศีมังกรอ่านว่าอะไรลาภะลาภะจรทับลัคนาราศีเหนื่อยยากลำบากมีแต่จะเป็นลาภผลเป็นมงคลให้มีทุกประการจากนี้เป็นต้นไป2ปีครึ่งเสาจรทับดวงชะตาคุณมั่นคงแต่คุณลากเลือดคุณเหนื่อยคุณต้องต่อสู้คุณต้องเปลี่ยนแปลงอายุก่อน30เจอเรื่องลากเลือดมาก่อนเพราะเสาทับแต่จากนี้เป็นต้นไปสบายแล้วเพราะมันเคยเจอมาแล้วมันจะไม่เจอทับซ้อนในรอบที่2ต่อมาดวงชะตามีดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสบดีเห็นไหมตนุเมื่อผูกดวงลัคนาและอยู่ลัคนาอยู่รอลิงอากาศอยู่ราศีมีนมีนเลข5เป็นเลขประจำตัวและเลข5เป็นเลขเจ้าเรือนอะไรกัมมะเห็นไหมกอไก่อากาศมม้ามม้าสากัมมะกัมมะตรงนั้นเลข5ธนูเป็นกัมมะเป็นงานแปลว่าดาวเจ้าเรือนประจำตัวคือ5และดาวเจ้าเรือนกัมมะคืองานคือ5ปัจจุบัน5โคจรเข้าราศีมิถุนตั้งแต่13พฤษภานี่ดาวจรพูดถึงดาวจรแล้วไปจนถึง1ตุลาดาวพฤหัสบดีจรเข้าเรือนพันธุมันเข้าเกณฑ์อะไรอันหนึ่งจันทร์เป็น11แท้แก่ลักษณ์พฤหัสบดีจร4ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุข3ดังนี้จักเจริญยิ่งยศนาแม้ว่าชาตินี้ต่ำต้อยยกให้เสมอพงแปลว่ามีโอกาสได้ยศได้ศักดิ์ได้ตำแหน่งได้ความสำเร็จได้บ้านได้รถมีความเจริญรุ่งเรืองแม้มันจะมีความเป็นประว่าไม่สมบูรณ์แต่มันก็ได้เวลาคุณจะซื้อบ้านซื้อรถก็ดูตรวจสอบให้ดีอาจจะมีอะไรเสื่อมสำรุดแทรกซ้อนอยู่และที่สำคัญหลังจากวันที่17มิถุนายนดาวอาทิตย์จรเข้าเรือนพันธุและดูนะดาวที่ร้อยเรียงกันเนี่ยถึง5ราศีได้เกณฑ์มาลายโยกจรเสาทับลักษณ์พฤษภศุกร์จรอยู่ตลอดเดือนมิถุนามุตยูจรอยู่ยาวถึงปี73อาทิตย์จรอยู่จนถึงวันที่16เดือนมิถุนาในภพสัชชะดาวอาทิตย์ยกเข้ามิถุนทับพุธและพฤหัสจรอยู่กรกฎมีเกตจรอยู่สิงห์มีอังคารอยู่นี่เป็นดวงมรโยคที่ได้ลัคนาที่เรียกว่าขับพลครับมีมหามงคลว่ามีอำนาจมีกำลังที่จะจัดการ หนุนส่งเสริมบัญชาการได้ในห้วงเดือนนี้ และประกอบกับดาวอาทิตย์จรเข้าราศีพฤษภตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาจนถึง 16 พฤษภาอาทิตย์จรเข้าเดือนสหัชชะเจอมฤตยูเดินทางไกลแบบฉับพลันทั้งใกล้และไกล มีสิทธิ์ไปในประเทศต่างประเทศญี่ปุ่นเกาหลี ดวงชะตาชีพจรลงเท้าตลอดตั้งแต่กลางพฤษภาจนถึง 16 มิถุนาฟันธงแล้วก็จะไปบังเกิดเรื่องราวดีๆให้มีข่าวดีเป็นที่ประจักษ์ในวันที่ 17 มิถุนายนจนถึง 14 กรกฎาคมในภพพันธุเพราะทิศจรไปทับพฤหัสบดีแล้วประกอบกับทับพุธด้วยและพุธจะยกไปอยู่ในภพปุตตะหลังวันที่ 23 มิถุนาโปรเจกต์โครงการงานขับเคลื่อนเดินหน้าซื้อขายคล่องคือเอางี้ดวงนี้นะถ้าคุณเป็นอะไรที่แบบไม่ดีอ่ะเลิกป่วยใจก่อนเลิกก่อนเลิกป่วยใจเลิกกังวลตัดเรื่องเก่าทิ้งเริ่มต้นทำตรงหน้าคิดใหม่ทำใหม่เริ่มต้นใหม่แล้วเอาน้ำอบคันธมาศผสมน้ำมนต์เนี่ยชุดสมบัติพญานาคราชราหูเปลี่ยนดวงชะตาชุดนี้ทำพิเศษจำนวนจำกัดและมีราหูเห็นไหมเนี่ยราหูก็เอาน้ำอบที่ไปประกอบพิธีใน4ภาคมาผสมเป็นมหามงคลและผสมกับน้ำมนต์นับพันๆพิธีเป็นมหามงคลโชคไปผสมน้ำอาบตัวเสริมบุญญาราศีล้างเคราะห์อัปมงคลที่มีต้องใช้เลยติดต่อรายดีแอคคันธมาศแล้วราศีมีนเนี่ยเป็นราศีครูเพราะดาวประจำตัวเป็นดาวครูคือครูรุเทวะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวควรจะเรียนศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งที่เป็นความรู้เป็นวิชาคุณจะเรียนวิชาอะไรได้ให้เป็นวิชาใครเรียนโหราศาสตร์ก็จะดีมากเพราะราศีมีนมันจะเป็นราศีที่มีพลังเลยนะนี่อาจารย์เปิดสอนโหราศาสตร์รุ่นสุดท้ายเปิดเรียนกรกฎาคมนี้แล้วนะใครสนใจสมัครเรียนติดต่อด่วนนี่ capture หน้าจอนี้ไว้ Line ID @funtong.com ติดต่อมาสอบถามแล้วก็ให้เขาส่งรายละเอียดให้ดูตัดสินใจก่อน 20 มิถุนายนนี้ปิดรับแล้วนะรีบสมัครเลยนะราศีมีนเรื่องการเงินดาวการเงินโคจรเป็นอริกับดวงชะตาถ้ามีช่องทางต่อสู้ให้ได้มาต่อสู้และตะลุยไปเดี๋ยวจะได้เงินก้อนใหญ่เป็นแน่แท้หลัง 27 กรกฎาคมได้แน่ๆฟันธงเรื่องความรักพักเอาไว้ก่อนเถอะจ้าใครมาทำให้รักให้หลงวางไว้ซะราศีมีนหาคู่เป็นชาวต่างชาติพ่อม่ายดีแต่คุณก็ต้องไปเรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกันอีกมันไม่ง่ายถ้ามีนตกงานคุณก็ไปหางานคุณมีโอกาสได้งานในช่วงประมาณ17มิถุนายนไปถึง14กรกฎาคมเนี่ยถ้าตกงานแล้วตั้งใจหางานในความรู้ความสามารถแห่งตนตั้งใจไปสมัครได้แน่นอนแล้วจะเกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนแต่เรื่องการเงินจะคล่องหลัง27กรกฎาคมตอนนี้ถ้าทำอะไรเพื่อให้ไปสู่จุดนั้นได้ก็ทำไปขอให้มีกำลังใจจำไว้มันต้องมีกำลังใจนะแล้วก็ขอฝากนะครับวันที่ 14-15 มิถุนายนนี้มีกิจกรรมที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมีลูกศิษย์ผมไปนั่งดูดวงแล้วผมก็จะไปวันที่ 14 เจอกันบ่าย 3นะครับแล้วก็ขอฝากผมเปิดสอนโหราศาสตร์รุ่นสุดท้ายที่ใช้กำลังสุดกำลังสอนผ่านระบบซูมคุณจะอยู่ที่ไหนในโลกเรียนได้หมดโดยสอนโหราศาสตร์ภาคพื้นฐานแบบครบถ้วนไม่ต้องรู้อะไรมาก่อนเลยยิ่งดีเรียนได้หมดเพราะจะสอนให้รู้ตั้งแต่เลข1คือดาวอาทิตย์2คือดาวจันทร์ความหมายของดาวอาทิตย์18ประการคืออะไรแจ้งเลยอันนี้ต้องจำอันนี้ต้องเข้าใจบอกชัดเจนทะลุปูโป่งเรียนกัน16ครั้งครั้งละ4ชั่วโมงติวด้วยจัดเข้ากลุ่มไลน์ด้วยอยู่ในกลุ่มไลน์กับอาจารย์ไป3ปีนะเพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะเรียนก็รีบสมัครด่วนเพราะปิดรับสมัคร20มิถุนายนนี้แล้วได้ที่ไลน์ดี @funtong.com